เปิดตัว realme V ยี่สิบ ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง Redmi Note สิบสอง Series อาจจะเปิดตัวในอินเดียเร็วๆนี้ คาดว่ามาพร้อมกันทั้งหมดถึง สาม รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Note สิบสอง Note สิบสอง Pro และ Note สิบสอง Pro Plus ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สมาร์ทโฟน Realme รหัส อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามหกหนึ่งศูนย์ ได้ปรากฏขึ้นบนฐานข้อมูล สาม ซี และ Tenna ในประเทศจีนครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดชื่อของเขาก็คือ realme V ยี่สิบเอ็ด ห้า จี กระทั่งล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวนะครับก็มีการเปิดตัวออกมาในชื่อว่า realme V ยี่สิบ ห้า จี สมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่เน้นในเรื่องของการจับตลาด Offline นะครับในประเทศจีนเป็นหลักด้วย realme V ยี่สิบ ห้า จี เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีมีหน้าจอเนี่ย หกจุดห้า นิ้ว ดีไซน์นะครับมีติ่งรอยบากทรงหยดน้ำ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ให้แรมมา สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สิบ วัตต์ รูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้ครับ ความหนาของตัวเครื่องเป็นแค่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม ตัวเครื่องเนี่ยมีเซ็นเซอร์สแกนลายขออภัยครับ ไม่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้นะ คาดการณ์ว่าจะรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ สำหรับการถ่ายภาพนะครับ realme V ยี่สิบ ห้า จี จะมีกล้องที่เป็นกล้องหลังนะครับให้มาคู่หนึ่งเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องรอง ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับ กล้องรองเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเขียนผิด น่าจะประมาณ สาม ล้านนะ realme V ยี่สิบ ห้า จี วางจำหน่ายแบบ Offline นะครับ เฉพาะประเทศจีนเท่านั้น ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น มีให้เลือกสองสีครับ ได้แก่ Star Blue แล้วก็ Cold Black นะครับ เบื้องต้นไม่มี การประกาศนะว่าจะจำหน่ายประเทศอื่นหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีเครื่องหิ้วนะสำหรับใครที่สนใจมือถือรุ่นนี้นะครับ จากความสำเร็จของโทรศัพท์มือถือรุ่นก่อนนะครับ อย่าง Note สิบเอ็ด ที Pro ที่สามารถทำยอดขายได้ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เครื่องภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ทันทีที่วางจำหน่ายนะครับ Redmi เนี่ยไม่รอช้าเลย เตรียมสานต่อความสำเร็จด้วยการเปิดตัว Redmi Note สิบสอง ในประเทศอินเดียภายในปีนี้ครับ และมีอีก สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Redmi Note สิบสอง Note สิบสอง Pro และ Note สิบสอง Pro Plus ด้วย ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีเลขรหัสโมเดลรุ่นปริศนาของเขาได้แก่ แอล สิบหก แอล สิบหก ยู นะครับ ได้ผ่านการรับรองการขอใบอนุญาตจากประเทศจีนแล้ว และข่าวหลุด Digital Chat Station ได้ออกมาพูดเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ หรือประมาณเดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนอะไรประมาณนั้น โดยสเปคคร่าวๆนะครับของตัว Redmi Note สิบสอง อาจจะเป็นสเปคที่คล้ายคลึงกับรุ่นก่อนหน้านี้ โดยในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยคาดว่ามาถึง สาม ตัวในหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide Macro นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยคล้ายคลึงกันนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าก็เป็นตัวเดียวเนาะ ด้านของหน้าจอแสดงผล Redmi Note สิบสอง จะมาพร้อมกับการเจาะรูที่เรียกว่า Punch Hole นะครับ สำหรับชิปเซตหรือหน่วยประมวลผลนั้นเนี่ยได้มีรายละเอียดออกมาชัดเจนนะครับ แต่จากข่าวลือในครั้งก่อนเนี่ยเป็นไปได้ว่าตัวเครื่องนั้นอาจจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็ Dimensity MediaTek Dimensity แปดร้อย แปดพัน นะครับ ขออภัย แล้วก็ แปดพันหนึ่ง ตามที่วางจำหน่ายนะครับ ทางข้อมูลในข้างต้นเนี่ยไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ